ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับข่าวการจากไปแบบไม่มีวันกลับของนักแสดงอาวุโสมากความสามารถอย่างแม่แอ๊ดโฉมฉาย ฉัตรวิไลในวัย 73 ปี อีกหนึ่งนักแสดงเจ้าบทบาทที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมาเกือบ 60 ปี และมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันมากกว่า 200 เรื่องไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละคร อีกทั้งแม่แอ๊ดก็ยังเป็นที่รักและเคารพของนักแสดงในวงการบันเทิงทุกคน รวมไปถึงมีแฟนๆที่คอยติดตามผลงานกันอย่างล้นหลาม ซึ่งบทบาทที่หลายๆคนน่าจะจดจำแม่แอ๊ดได้ ก็คงจะเป็นบทบาทของแม่น้อยที่เป็นหนึ่งตัวละครหลักในซีรีส์ซิทคอมยอดนิยมอย่างบ้านนี้มีรักกับตัวละครที่ดูน่ารักอบอุ่นเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ของแฟนละครที่ติดตามชม นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งบทบาทที่เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่เคยรับชมอย่างแน่นอน นั่นก็คือบทบาทของคุณหญิงย่าจากละครเรื่องน้ำตากามเทพที่แม่แอ๊ดตีบทแตกเล่นได้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครมากๆจนคุณหญิงย่ากลายเป็นมีมไปทั่วโลกโซเชียลในช่วงเวลานั้นโดยข่าวเศร้าในครั้งนี้ถูกแจ้งผ่านทางเฟซบุ๊กของคุณกุ้งวิภาวีเจริญปุระเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ทางด้านของคุณกุ้งได้มีการโพสต์ภาพของแม่แอ๊ดพร้อมข้อความไว้อาลัยและแสดงความเสียใจกับครอบครัวซึ่งหลังจากที่แฟนๆและคนในวงการบันเทิงได้ทราบข่าวก็ได้พากันออกมาแสดงความไว้อาลัยต่อแม่แอ๊ดกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นกัปตันภูธเนศที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยแม่แอ๊ดว่าแม่แอ๊ดครับผมบอกตัวเองเสมอว่าผมโชคดีมากๆที่ได้ทำงานกับแม่ตั้งแต่ละครเวทีทวิภพ The Musical มาถึงบ้านนี้มีรักจนเปรียบเสมือนแม่แอ๊ดเป็นแม่คนที่2ในชีวิตของผมแม่เป็นตัวอย่างในการทำงานการตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบกับบทมีความรักในอาชีพของการเป็นนักแสดงอย่างเต็มเปี่ยมขอให้แม่ไปอยู่กับพระเจ้าอยู่ในที่ที่ดีที่สุดสงบสุขที่สุดสวยงามที่สุดสำหรับแม่นะครับรักและคิดถึงแม่มากๆครับนอกจากนี้ก็ยังมีคนในวงการอีกหลายคนที่ได้ออกมาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของแม่แอ๊ดในครั้งนี้ทั้งไอซ์อภิษฎาเอชยามิชัยบิ๊กสรุตเต๋าสมชายพร้อมกับคนอื่นๆอีกมากมายโดยก่อนหน้านี้เมื่อปี 2559 แม่แอ๊ดก็เคยได้ออกมาบอกว่าจะเลิกรับงานละครซึ่งทางลูกสาวของแม่แอ๊ดอย่างคุณอาร์ตพนิษฐ์นาถก็ได้เคยออกมาบอกถึงสาเหตุที่แม่แอ๊ดออกจากวงการว่าเป็นเพราะแม่แอ๊ดตรวจพบสิ่งผิดปกติในสมองทำให้มีผลต่อความจำของแม่แอ๊ดจนแม่แอ๊ดไม่อยากรับงานละครเพราะจำบทไม่ค่อยได้ไม่อยากให้คนอื่นๆเสียเวลาถ้าหากต้องมาถ่ายซีนของแม่แอ๊ดหลายๆครั้งส่วนสาเหตุที่ทำให้แม่แอ๊ดจากไปแบบไม่มีวันกลับก็คือสิ่งที่แม่แอ๊ดเป็นมาตั้งแต่อายุ 30 นั่นก็คือเบาหวานที่แม่แอ๊ดกินยาควบคุมอาการมานานก่อนที่อาการจะมาทรุดหนักในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี้แต่แม่แอ๊ดก็ทุ่มเทให้กับงานละครมาโดยตลอดแม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์ 100% ก็ตาม